อ่ะสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาพ่อก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะแดดฮ้อนแหน่จังหน่อย นะนั่งหลีอยู่ห่มมาหุ้งนี่แหละเนี่ย ครับพี่น้อง นะครับอ่ะถ้าเอ่ยถึงดินดี หรือดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะสมแก่การเพาะปลูกเนี่ยมีลักษณะจังไดแน่สัน พี่น้องเฮาส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเป็นดินที่มีสีดำหรือสีน้ำตาลดำล้วนซุยอ่าระบายน้ำได้ดีมั่งละอุ้มน้ำได้ดีมั่งละนะครับ รากพืชซ่อนใช้หาอาหารได้ดีมั่งละนะครับ พี่น้อง นะครับ สีดำดำ หรือสีน้ำตาลดำที่ปะปนอยู่ในดินนั่นคือหยัง คือฮิวมัส แม่นหยังฮิวมัสแม่ใหญ่ ฮิวมัสคือหยัง ตอบด้วยแม่ใหญ่ <laughs> แม่ใหญ่ว่ากูจะหูน้ำหวงบ่ <laughs> กับผู้เรียนมาตัวมาบอกเป็นหมู่ฟังมาถามซัวๆแถวสันกันหูจะมาเปิดเบิ่งให้มันเปลืองเน็ตแท้หยัง <laughs> นะครับ กับฮิวมัสครับ แทรกอยู่ตามเนื้อดิน จึงเฮ็ดให้ดินที่อุดมสมบูรณ์นั่นเป็นสีน้ำตาลหรือสีน้ำตาลออกดำ ฮิวมัสนี่เกิดจากหยังได้มาแต่ไส ฮิวมัสนี่เกิดจากการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุ หรือซากสิ่งมีชีวิตที่ย่อยสลายโดยจุลินทรีย์และก็ทับถมกันมาเป็นเวลาดน มีลักษณะ อ่อนนุ่มร่วนซุยนะครับสีน้ำตาลดำน้ำหนักเบานะครับพี่น้อง <coughs> ฮิวมัสส่วนใหญ่เขาจะพ่ออยู่ไสแน่นะครับอยู่ไสมีหลาย ถ้าพี่น้องไปใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีใบดกๆนี่นะครับ แล้วใบไม้ที่มันกองกันจิ้มกึมอยู่ใต้โคนต้นไม้น่ะพี่น้องกวาดออกกวาดออกจะเห็นผงสีดำๆนั่นแหละคือฮิวมัส ฮิวมัสเกิดจากการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุ ก็คือขวัญใจชาวทุ่งเคยบอกพี่น้องว่า <coughs> เมื่อเอาวัสดุ มาหมักบ่ว่าจะเป็นใบไม้เป็นซากพืชซากสัตว์มาหมัก จะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุหรือเป็นปุ๋ยนะครับ เมื่ออินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยหมักถูกย่อยต่อไปอีกก็จะกลายเป็นฮิวมัสนะครับ เมื่อฮิวมัสถูกย่อยต่อไปอีกจะกลายเป็นหยังนะครับ ก็จะแตกตัวมาเป็นธาตุอาหารพืชไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม และก็ธาตุอาหารอื่นๆรวมทั้งกรดอินทรีย์ต่างๆที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็น กรดฮิวมิก กรดฟลูวิก กรดไลเฟิล ไลเฟิลบ่มี <laughs> ไลเฟิลมันปืน <laughs> แม่ใหญ่ว่าลายไปทั่ว เห็นว่าบ่ฮู้นำกับตัวไปทั่วที่ <laughs> ครับจะมีกรดประมาณนี้นะนะครับปนอยู่นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดธาตุอาหารพืชนั่นเองนะครับพี่น้องนะครับ หลายๆท่านถามเข้ามาว่าจำเป็นบ่ต้องไปหาเงินซื้อฮิวมัสสำเร็จรูปมาใส่ในดิน อ่าถ้า เว้าตรงๆก็คือบ่จำเป็นเพราะว่าเราสามารถสร้างได้เฮ็ดเอาได้ <coughs> แล้วก็มีอยู่ในธรรมชาตินะครับสำหรับฮิวมัสนะครับพี่น้อง ก็คือขวัญใจชาวทุ่งบอกว่าถ้าจะได้ง่ายโดยบ่ต้องหมักสำหรับคนขี้คร้านแล้วไปหาเอาอยู่ป่าใหญ่ๆเลยนะครับ อ่าชุมชนใดมีป่าชุมชนมีป่าหมู่บ้านท้ายบ้านหัวบ้านเนี่ยนะครับไปที่ป่าที่มันหกๆแหละใบไม้ทับถมกันหลายๆกวาดใบไม้ที่บ่ทันย่อยทั้งนานี่ออก พี่น้องจะได้ฮิวมัสนะครับหรือจะเป็นต้นไม้ใหญ่หนาบ้านก็ได้เช่น ต้นซ้ำสาต้นหมากม่วงอ่าหลายๆต้นนะครับที่มีพุ่มใหญ่ๆใบดกๆนี่นะครับเมื่อมันหล่นทับถมกันคันพี่น้องเฮาบ่จูดบ่เผาทิ่มนี่มันก็จะถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็เป็นฮิวมัสกลับคืนสู่ดินนำความอุดมสมบูรณ์มาให้ดินกลายเป็นอาหารพืชหมุนเวียนอย่างซี่นะครับพี่น้องนั่นคือฮิวมัสนะครับ หรือถ้าพี่น้องอยากจะผลิตใช้เองนะครับก็นำเศษวัสดุเหลือใช้ทางธรรมชาติทางการเกษตรเฮาบ่ว่าจะเป็นฟางข้าวใบไม้มูลสัตว์เหล่านี้เมื่อถูกย่อยสลายถึงขั้นสุดท้ายแล้วก็จะกลายเป็นฮิวมัสเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นประโยชน์กับพืชนะครับพี่น้อง <coughs> ฮิวมัสมีประโยชน์ต่อพืชอย่างไรก็คล้ายๆกับประโยชน์ของอินทรีย์วัตถุนั่นแหละหนึ่ง นะครับ ช่วยคุมดินทำให้ดินชุ่มชื้นนะครับพี่น้อง ลดการระเหยน้ำลดการสูญเสียน้ำสอง เป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์นะครับสัตว์เล็กๆในดินสามช่วยเสริมความอุดมสมบูรณ์ของดินสี่นะครับดูดซับธาตุอาหารดูดซับความชื้นให้กับพืชนะครับนี่คือประโยชน์ของฮิวมัสนะครับพี่น้องถ้าหากดินอันใดนะครับแม้จะมีปุ๋ย นะครับแม้จะมีธาตุอาหารหลายแต่หากบ่มีอินทรีย์วัตถุหรือบ่มีฮิวมัส นะครับก็ย่อมยากที่พืชจะนำไปใส่เช่น ดินบ่เคยใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกบ่เคยใส่ปุ๋ยอินทรีย์จักเทื่อนี่ซื้อปุ๋ยตลาดมาใส่เม็ดสีเขียวสีฟ้าสีแหลก็ว่าไปว่านพวดว่านพวดเนี่ย โอกาสที่จะสูญเสียไปทางอื่นหลายนะครับพืชเอาไปกินได้บ่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นอย่างที่มันบ่มีฮิวมัสสำหรับดูดซับพืชเออดูดซับธาตุอาหารพืชในเม็ดปุ๋ยนะครับพี่น้องก็จะเกิดการสูญเสียไปนะครับ <coughs> แต่ถ้าหากมีฮิวมัสในดินมีอินทรีย์อินทรีย์วัตถุในดินนะครับ ปุ๋ยเหล่านั้นนะครับก็จะลดการสูญเสียลงครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับพืชนะครับเอาฉะนั้นฮิวมัสนี่มีประโยชน์พี่น้องนะครับ นะครับ ท่านใดที่จะปลูกปลูกพืชนะครับถ้ามีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่ย่อยสลายดีแล้ว ใส่ผสมลงไปน้ำเนี่ยก็เฮ็ดให้พืชตั้งตัวเร็วตั้งตัวไว เพราะว่าในอินทรีย์วัตถุหรือฮิวมัสนั้นจะปลดปล่อยธาตุอาหารพืชในลักษณะช้าๆ <coughs> นะครับคอยปล่อยมาให้พืชได้กิน นะครับเป็นอย่างมันจังคอยปล่อยมันคือบ่ปล่อยพรวดโลดเพราะว่ามันต้องย่อยนะครับมันต้องย่อย โดยจุลินทรีย์เมื่อย่อยแล้วมันจังจะปล่อยธาตุอาหารออกมาแล้วก็ย่อยต่ออีกจนกระทั่งเบิดแนวสิย่อยนะครับพี่น้องบ่คือปุ๋ยวิทยาศาสตร์หรือปุ๋ยเคมีซึ่งเขาสังเคราะห์ธาตุอาหารพืชสำเร็จรูปมาแล้วนะครับ คล้ายๆกับเฮาซื้อ แกงมานี่ล่ะเทใส่ถ้วยแล้วก็ซดพวดเลย บ่คือเฮาซื้อปลาซื้อหมูมันได้ต้องได้หั่นได้ซอยได้อ้อได้แกงได้หาผักหาหญ้าซะก่อนก็คล้ายๆกันครับพี่น้องนะครับฉะนั้นการบำรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์อยู่เสมอนั่นก็คือการเติมอินทรีย์วัตถุลงไปในดินเพื่อให้จุลินทรีย์ในดินแปรสภาพให้เป็นฮิวมัสแทรกเข้าไปตามอนุภาคเม็ดดินซอยดูดยึดธาตุอาหารซอย อ่าระบายอากาศให้รากพืชแทรกซึม ซ่อนไส้หาอาหารได้ง่ายเนาะพี่น้องเนาะนั่นคือประโยชน์ของฮิวมัสนะครับ ซึ่งเฮาสร้างได้อยู่แล้วก็บ่จำเป็นต้องซื้อ เว้นแต่ว่าผู้ใดมีเงินอยากจะซื้อเนาะอยากซื้อสิผิดไผว่าอันก็บ่ผิดเนาะ <laughs> อ่าซอยเก๊กให้เขาได้เงินหลายๆ <laughs> ผู้เขาผลิตขายนะครับอ่ะเมื่อนี้เอาเรื่องฮิวมัสมาฝากพี่ฝากน้องนะครับฉะนั้นท่านที่สงสัยมาโดนว่า ดินที่อุดมสมบูรณ์ส่วนใหญ่มักจะมีสีน้ำตาลดำ หรือสีดำก็เพราะว่าสีดำๆนั่นก็คือฮิวมัสซึ่งมันแทรกซึมอยู่ตามอนุภาคดินนั่นเองนะครับถ้าดำหลายสีน้ำตาลหลายก็แสดงว่าฮิวมัสหลาย ดำหน่อยสีน้ำตาลหน่อยก็แสดงว่าฮิวมัสหน่อยนะครับ ฮิวมัสเนี่ยนะครับจะมีธาตุอาหารหน่อยหรือหลายขึ้นอยู่กับแหล่งวัสดุที่ให้กำเนิด นะครับถ้าวัสดุนั้นมีธาตุอาหารสูงอยู่แล้ว นะครับฮิวมัสที่ได้ก็จะมีธาตุอาหารสูงคือกันเช่น วัสดุที่เฮามาเฮ็ดปุ๋ย ใบซ้ำสานะครับมีไนโตรเจนสูงนะครับเมื่อมาย่อยสลายกลายเป็นฮิวมัสเรียบร้อยแล้วเฮาก็จะได้ธาตุไนโตรเจนสูงคือกันนะครับ แหนแดงนะครับมีไนโตรเจนกับโพแทสเซียมสูงเมื่อถืออินทรีย์เอ่อเมื่อถือจุลินทรีย์ย่อยสลาย ก็จะได้ <coughs> ไนโตรเจนกับ โพแทสเซียมสูงขึ้นนะครับฉะนั้นธาตุอาหารของพืชในฮิวมัสบ่จำเป็นว่าต้องเสมอกัน หรือเท่ากันเสมอไป ขึ้นอยู่กับวัสดุแหล่งกำเนิดนะครับ <coughs> อ่ะคลิปนี้คงจะพอพี่พอน้องเพียงแค่นี้สักก่อน เหงื่อย่อยหัวล้านแล้วฮ้อนแห้ง <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ